SunitJo Travel Channel ครับ มะริด ประเทศพม่าครับ ที่นี่คือวัดปอดมูนะฮะ ก็เลยมาเจอเขา จะบวชรู้สึกว่าจะบวช พระนะฮะแล้วก็ตั้งขบวนกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็SunitJoก็เพิ่งจะเห็นนะประเพณีของเขานะครับ ข้างหน้าก็จะมีคนถือบาตร ถือดอกไม้นะครับมีหนุ่มสาวนะฮะ เดี๋ยวเขาจะมาเดิน รอบ มีงานมาบวชครับ เดี๋ยวมาเดินอ้อมเนี่ยได้ดูด้วย เป็นงานบวชใช่ไหม บวชใช่ไหม บวชพระ ไม่รู้เหรอ อ๋อต้องถามนู่นเหรอ เดี๋ยวนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะว่างานอะไรเดี๋ยวต้องถาม
小美
ก็มีคนแต่งตัว สวยๆนะฮะแล้วก็มีเด็ก ใส่ชุดสวยๆแล้วก็มี เหมือนกับ อะไรสักอย่างหนึ่งใส่เสื้อสีเหลืองนะครับด้านหลังสุด เขาก็จะมาเดิน รอบ โบสถ์ปอดมูนะครับตรงนี้นะครับ แต่ผมจะตามไปดูนะครับ อ๋อนี่ครับ เดี๋ยวนะน้องใกล้ไปไหนแล้วอ่ะ น่าจะบวชนะครับ เมื่อกี้ผมถามคนนึง นี่ครับวัดปอดมูนี่ก็เป็นวัดที่ชาวมะริดเขานับถือมากนะครับ ผมบอกว่าเป็นเกศาของพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะครับตรงนี้นะ เป็นเจดีย์สามยอดนะฮะแล้วก็มีเจดีย์ลายอยู่ล้อมรอบ สี่ทิศนะครับ อันนี้คือยอดของ เจดีย์นะครับ ตรงที่เป็นหญ้านี่ก็จะให้เดินอ้อมนะเดินอ้อมไปทางนู้นนะครับ เวลาทำพิธีกรรมนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ พิธีกรรมทางศาสนาของ ชาวเมืองมะริดครับ